วันนี้ก็จะมารีวิวกระเป๋า Louis Vuitton รุ่นขนมจีบหรือ ผ้าถ้า <coughs> ตามหลุยส์ก็เรียก Noe นะคะนี่จะเป็นรุ่นเก่าหน่อยนะคะก็จะมีไซส์มินิไซส์ PM แล้วก็ไซส์ GM GM ก็จะมี2ใบมีเป็น GM Vintage 1ใบนะคะตัวนี้จะเป็น Vintage นะคะแล้วก็ Vintage ก็คือเป็น DC 3ตัวตัวเลขเป็น3ตัวนะคะก็ เป็นตัว3 2ตัวแล้วก็ตัวเลข3ตัว นะคะจะมาดูเนี่ยไซส์ก็จะต่างกันอย่างเงี้ย จะเรียงไซส์ให้ดูนะคะมันอันนี้คือยังไม่ได้คือ BB ค่ะ BB ก็จะเล็กกว่านี้แล้วก็ อันนี้เป็นไซส์มินินะคะ มี BB แล้วก็นาโนด้วย BB น่าจะประมาณนี้นะคะไม่แน่ใจแต่ว่า BB น่าจะเป็นสายยาวแล้วก็มีมินิ ก็มีนาโนนาโนก็เป็นสายยาวแต่เล็กมากเล็กเล็กเล็กมากเล็กเล็กนิดเดียวเองแต่มันไม่มีแล้วก็ ไม่มีมาโชว์อ่ะมีแค่นี้อ่ะ เพราะจริงๆอ่ะ ขนมจีบไซส์นี้ก็หายากไซส์นี้ก็ยังหายากแล้วนะคะ ปกติเธอจะเจอที่เจอบ่อยก็คือเจอ2ไซส์นี้จะเจอเยอะเจอเยอะก็เป็นรุ่น เป็นในหนึ่งรุ่นที่สาวๆก็ควรมีสาวๆก็จะมีกันอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะเก่าๆหน่อยเพราะว่าซื้อมันมาใช้แล้วมันเป็นมือสองผ่านการใช้งานแล้วนะมันไม่ใช่มือหนึ่งก็มือสองก็จะมือหนึ่งก็มือสองก็ยังก็ถ้าสภาพนี้ก็เพก็ยังได้อยู่ก็ประมาณเกือบมือประมาณหมื่นนะราคาก็ไม่เกินหมื่นหรือหมื่นต้นๆอะไรประมาณนี้นะแต่ก็ต้องดูราคาตลาดดูราคาร้านที่เขาซื้อมาที่อะไรยังไงเนาะนะคะ มารีวิวกันก่อน อันนี้ก็เป็นมินินะคะน่ารักมากไปน่ารักมากก็คือถือได้นะคะคล้องแขนได้แต่ก็คือสะพายไหล่ไม่ได้ใบนี้น่ารักมาก เป็นไซส์ที่หายากนะคะเป็นไซส์มินินะคะ อันนี้ สายก็จะสั้นๆนะคะ ถ้าใครอยากได้สายยาวก็ต้องซื้อมาต่างหากแล้วก็มาเกาะตรงนี้แล้วก็สะพายได้ทำเป็นเหมือนนาโนได้จะเป็นเหมือนนาโนเหมือน BB ได้เนาะ ก็ข้างในเขาก็ไม่มีอะไรเลยก็มีช่องธรรมดาธรรมดาก็คือมีช่องเดียวๆไม่มีช่องเล็กช่องอะไรทั้งนั้นแล้วก็ มีหมุดตัวนี้นะคะ1 2 3 4 5 6ก็12ช่องมีหมุดเป็นรูเนี่ยที่เราใช้ร้อยสายมีรูร้อยสาย12ช่องนะคะ1 2 2 12ช่องเหมือนกันหมดเลย ไซส์ใหญ่ก็12ช่องนะคะมั้งก็2 3 4 5 6เดี๋ยวนะดูไซส์ PM ก็เดี๋ยวเอาใส่กัน ใส่ก็จะน่ารักมากใส่มือถือได้นะไหนวะ iPhone Plus ใส่ได้ เนี่ยค่ะก็ใส่ได้ iPad ก็ใส่ได้แต่ว่าก็อาจจะหิ้วลำบาก ใส่ได้ไหม iPad เนี่ย ใส่ได้แต่ว่ามันก็จะหนักหิ้วก็เต็มกระเป๋าแล้วมันก็ถือไม่สวยก็คือถ้าเป็น iPhone ถ้าเป็นนี้คือก็ จะน่ารัก ใส่พอดีใส่กระเป๋าตังค์ได้กระเป๋าตังค์ยาว ก็ได้นะแต่ว่าอาจจะ <coughs> เดี๋ยวนะ กระเป๋าตังค์ยาวน่าจะได้อยู่ก็ใส่ได้ก็หิ้วได้แบบเนี้ยก็คือหิ้วแล้วก็ไม่ต้องรูดก็ได้แต่จริงใบนี้มันไม่ต้องรูดหรอกถ้ารูดมันก็จะใส่ของได้น้อยมาก เขาก็ไม่นิยมรูดเราหรอกก็คือหิ้วอย่างเงี้ยเพราะมันก็สวยนะเหมือนตะกร้าอะไรประมาณนี้นะคะนี่ก็ หูรูดเขาก็เป็นของแท้นะเนี่ยก็เดิมๆแล้วก็ตัว DC เขาก็อยู่ที่สายตรงนี้นะคะ แล้วก็ ด้านในตัวนี้น่าจะเป็นหลุยส์วิตตองนะคะแล้วก็ข้างในเป็น ไอ้ตรงนี้เป็นแอดหลุยส์วิตตองแล้วตรงนี้ก็เป็นอินวิทฟรันนะคะแล้วก็ตัว DC เขาก็จะอยู่ตรงนี้ตรงหูด้านข้างเหมือนกันหมดเลย ของหลุยนะคะของหลุยขนมจีบหรือโนเอหลุยเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ฝั่งสายด้านนอกนะคะไม่ใช่ข้างในถ้าข้างในจะเป็นวินเทจ แต่ได้อยู่ด้านนอกนะคะเพราะว่าตัวรุ่นนี้ไม่มีวินเทจนะคะตัวนี้ก็เป็น รุ่นที่ก็ออกมา ก็ได้มาสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะก็หลายปีอยู่แล้วแหละ นะคะ ก็เป็นใบที่น่ารักใครสาวๆคนมีไว้ในครอบครองเพราะความน่ารักใส่อะไรไม่ได้เยอะแต่คือนางน่ารัก ใส่โฟนพลัสได้พอดีเลยนอนได้พอดีไหมนอนตามยาได้พอดีเลย ก็ใส่แต่ของก็ได้จุอยู่นะแต่ว่าเราก็ไม่ควรใส่ของเยอะเพราะว่าเดี๋ยวหนังมันจะยืดแล้วก็ทำให้กระเป๋าเสียทรงไม่สวยขายต่อก็ราคาจะตกนะคะ แล้วก็มาถึงไซส์ PM นะคะ ไซส์ PM ตอนนี้เป็นวินเทจเปลี่ยน cowhide มานะจริงอ่ะตัววินเทจนะคือเห็นไหม cowhide เขาจะออกสีเหลืองๆแต่จริงอ่ะสีจะชัดนะแต่นี้ยังไม่ได้ทำความสะอาด ก็เหมือนกันราคาข้างในก็เหมือนกันเปิดมาข้างในก็เหมือนกัน เวลาเก็บกระเป๋าก็พยายามเก็บให้เป็นทรงก็คือเก็บอย่างนี้นะคะ เก็บก็พยายามหาอะไรมายัดไว้อย่าวางไว้กระเป๋าบุบบุบบี้เพราะว่าถ้ากระเป๋ามันทับอะไรขึ้นมาแล้วมันเป็นรอยมันก็จะเป็นรอยมันก็ไม่สวยค่ะ นี่นะคะก็ DC ก็ EBS ก็อยู่ตรงนี้หลุยส์วิตตอง Made in France นะคะจะเป็นรุ่นใหม่แล้วนี่คือเป็นเปลี่ยน cowhide มานะคะก็ DC ก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันช่องก็คือเหมือนกันต่างกันแค่ขนาด เหมือนกันทั้ง3ใบเลยเหมือนกันทั้ง3ไซส์นะคะ เราไปดูไซส์ GM นะคะ Signature GM นะคะ GM ก็ไซส์ใหญ่นะคะก็เนี่ยก็ไซส์ใหญ่สุดไซส์ใหญ่สุดของ Noe แล้ว นี่มันผ่านใจงานมาทรงก็จะย้วยหน่อยซื้อมาใหม่อาจจะแข็งๆนะคะตูดก็เหมือนกันตูดก็คือ ตูดเนี่ยสองรุ่นนี้จะเหมือนกันนะคะคือจะมีขอบนี้แต่ถ้าเป็น PM ก็ไม่มีจะมีแต่ตัวคาไฮเป็นขอบเป็นตัวเองตัวไฮเป็นตัวไฮก็เป็นตูดไปเลยเป็นฐานกระเป๋าไปเลยด้านข้างก็เป็นคาวฮะเป็นแคนวาสไปเลยนะคะแล้วก็ ถ้าตัวนี้ก็คือจะเหมือนทรงมินินะคะ GM กับมินิคือสไตล์เดียวกันการสร้างคือสไตล์เดียวกันแล้วก็ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ14 รูนะคะอันนี้เป็นซีมี14 รู อันนี้ DC ก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ DC ก็อยู่ฝั่งนี้ตัวประดังฝั่งนี้ด้านนอกเหมือนกันนะคะ front ก็จะดูง่ายนะตัวนี้ ตูดเตอก็คือก็เป็นอย่างนี้ก็คือแล้วก็น่าจะมี BS ข้างหลังข้างๆอยู่นะ ใบนี้มีไหม แล้วก็มี BS อยู่เนี้ยตรงนี้นะคะตรงฐานฝั่งอีกฝั่งเดียวนะคะ S Louis Vuitton Made in France แต่ถ้าวินเทจรู้สึกอาจจะมีสองข้างหรืออาจจะมี มันก็บอกไม่ได้วินเทจอาจจะมีฝั่งหนึ่งเป็น S Louis Vuitton แล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็น Made in France อันนี้ก็เคยเจอนะคะก็คือก็บอกอย่างที่บอกตั้งแต่รีวิวรุ่นต้นๆแล้วว่าการดูกระเป๋าหลุยแท้ปลอมนะคะก็คือให้ดูเป็นใบๆเป็นกรณีกรณีไปดูปีที่ผลิต ประเทศที่ผลิตไปอะไรเงี้ย front ก็อาจจะต่างกันอะไรเงี้ยคืออาจจะแยกตำแหน่งอยู่ตำแหน่งอะไรเงี้ยคือต้องมาดูเป็นใบๆแต่บางคือแต่คนจะชินจากรุ่นใหม่ๆไงถ้าเป็นวินเทจอะคนจะดูยากแล้วคือคนไม่เคยจับไม่เคยคลุกคลีก็จะดูยากก็จะไม่เข้าใจก็จะไม่รู้ว่าก็จะสงสัยว่าทำไมอันนี้สวยแต่ทำไมเหมือนจะปลอมหรือเปล่าทำไมเหมือนแท้ทำไมเหมือนปลอมก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ย แต่จริงๆคือแท้แล้วก็ตัวเนี้ยตัวหมุดที่เป็นรูไว้ร้อยสายก็จะเขียนว่าหลุยส์วิตตองเหมือนกันนะคะหลุยส์วิตตองนะคะหลุยส์วิตตองทุกอันเลย แต่มีไม่เขียนไหมรู้สึกว่าวินเทจน่าจะมีนะนี่ไง วินเทจตัวนี้ไม่มีนะคะไม่มีปั๊มตัวนี้เป็นวินเทจนะแต่เปลี่ยนคาวไฮมาจากร้านสปากระเป๋านะคะก็จะไม่มีปั๊มก็จะเป็นหมุดเกลี้ยงๆไปเลย แต่ก็จะมีหมุดด้านข้างที่เป็นหลุยส์วิตตองเป็นหลุยส์วิตตองนะคะเป็นที่หมุดนะที่หมุดเนี้ย คือเวลาสังเกตคือจะบอกแล้วก็คือดูองค์ประกอบรวมนะคะไม่ใช่ดูที่ตัวกระเป๋าอย่างเดียวโอ้ทำไมไม่มีใบนี้ทำไมมีไม่เหมือนใบนี้ใบนี้ต้องปลอมแน่เลยไม่ใช่นะคะแต่อันนี้ก็เป็นตัวกระเป๋าจริงก็เป็นกระเป๋าเดิมตัวกระเป๋าแคนวาสเดิมก็อะไรก็เดิมนะ มีแค่แคลคาวไฮใหม่ที่มาจากร้านสปาเหมือนกันแค่นั้นเองและตอนนี้มาดูวินเทจวินเทจต่างกันตรงนี้ตัววินเทจ GM ต่างกันกับ ตัวนี้ยังไงนะคะ จะให้ดู นี่จะยัดกระเป๋าไว้ตลอดนะคะ ก็ ตัววินเทจจะมันตัวนี้มันจะเขียนว่า at Louis Vuitton Made in France เลยค่ะตรงนี้แต่นี้คือ at Louis Vuitton Made in France อยู่ด้านในนะคะ อันนี้ at Louis Vuitton in France เลยแล้วก็ตัวเขาไฮเขาก็หนังจะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะหนังเขาจะ คือสังเกตได้ว่าหนังคือถ้าจับมันจะรู้หนังก็จะนิ่มๆกว่า ไม่ใช่นิ่มเพราะการใช้เพราะหนึ่งนิ่มเพราะการใช้งานด้วยแล้วก็สองก็เป็นมันเป็นหนังรุ่นเก่า จริงหนังรุ่นเก่าจะดีกว่านะมันจะทนกว่าหนังรุ่นใหม่นะคะแต่ว่าดูสิคะ สีตัวนี้จะชัดกว่าไหมคะ เห็นไหมตัวนี้สีจะชัดกว่าวินเทจสีเขาชัดสีเขาแจ่มจริงๆเลยแล้วตัวนี้ก็คือตัวรูตัวนี้ก็ยังเป็นหลุยส์วิตตองเหมือนกันนะคะมีปั๊มค่ะอันนี้คือเป็นวินเทจรุ่นมาอีกหน่อยนะวินเทจตัวนี้ก็วินเทจนี่ก็วินเทจขึ้นขยับมาอีกหน่อยนะคะ มันก็ไม่มีอะไรต่างกันคือสายสามารถถอดออกได้เพราะว่าทั้งสองก็คือถอดอย่างนี้เลยถอดออกได้เลยก็ จะถอดออกทำไมถือแต่กระเป๋านี้ก็ไม่ใช่เอาบางคนเห็นบางคนเอาเป็นสายสะพายยาวเป็น crossbody ได้น่ารักเก๋นะรุ่นนี้เป็น crossbody ก็ได้นะคะไปซื้อสายยาวมาเพิ่มจะเป็นสายแท้หรือสายที่ทำสั่งร้านสปากระเป๋าทำก็ได้ก็สะพายได้นะคะ แล้วก็จะมี BS ตรงนี้นะคะ at Louis Vuitton Made in France ตรงนี้นะคะมันจะอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรืออาจจะอยู่สองฝั่งก็ได้แล้วแต่ถ้าอยู่สองฝั่งสามารถจะเป็นแยกกันนะว่าหลุยส์ at Louis Vuitton แล้วก็ Made in France จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งถ้าเป็นวินเทจมากๆนะคะอันนี้ในกรณีวินเทจนะคะตัวนี้ก็เป็นวินเทจนะคะ ตัวนี้เป็นวินเทจ891ตัวเลขไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะคะแต่ว่า อาจจะจางไปก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นตัวนี้อันนี้คือเป็นตัวเลข3ตัวตัวเลขจะอยู่ด้านในตรงนี้นะคะมันจะอยู่ด้านในนี้นะครับอยู่เป็นหนังด้านในแต่ถ้าตัวนี้หนังจะอยู่ด้านนอกตรงนี้นะคะคือต่างตำแหน่งกันเลยนะคะอยู่คนละฝั่งกันเลยแต่แท้ทั้งสองใบแท้ทั้งสองใบนะคะตัวนี้ก็คือ891ก็คือผลิตปี89เดือน1ค่ะผลิตปี89เดือน1นะคะ คืออ่านอย่างนี้นะคะถ้าเป็นตัวเลข3ตัวก็จะอ่านอย่างนี้นะคะข้างในก็เหมือนกันหมดเลยทั้งวินเทจวินเทอร์แล้วก็เหมือนกันหมดเลยก็ยังไม่มีช่องนะข้างในคือเป็นช่องเดียวๆเป็นถุงเดียวๆเลยเหมือนถุงทะเลถุงอะไรเงี้ยถุงก๊อบแก๊บอะไรเงี้ยคือมีถุงเดียวไม่มีช่องเล็กไม่มีอะไรซอกแซกเลยก็คือ เดิมๆถุงเป็นถุงนะเป็นกระสอบเป็นเหมือนอะไรเงี้ยใส่ตรงใส่แกงไปตลาดอะไรเงี้ยได้เนาะก็เนี้ยคือซื้อมาใช้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะใหญ่ขึ้นมาเนาะก็จะมาใหญ่ตามไซส์กันนะเห็นไหมแต่ใบนี้ก็จะน่ารักหนูหนูทำงานก็เก๊กออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็จะเป็น PM ก็กำลังที่น่าใช้อยู่กำลังพอดี แต่นี่ก็คือสำหรับเหมาะสำหรับคนที่ของจุหน่อย ก็อย่างที่บอกคือสายถอดได้แต่มินิถอดสายไม่ได้นะคะ มินิสายถอดไม่ได้นะมินิสายติดอยู่เลย ก็คือถอดสายไม่ได้ แต่ถ้าเป็น PM หรือ GM ถอดสายได้ สามารถไปซื้อสายยาวมาเป็น crossbody ก็ได้ และแต่ใครชอบและแต่เดียวคือเราก็ต้องรู้จักเนาะซื้อกระเป๋าใบเดียวก็สามารถใช้ได้หลายหลายทรงเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะเพราะกระเป๋าก็ค่อนข้างแพง แล้วก็ใช้ก็ต้องถนอมพอสมควรเนาะ นะคะ เนี่ยแหละคือดูง่ายค่ะไอ้หลุยส์วิตตองรุ่นขนมจีบดูง่าย ไม่มีอะไรซับซ้อนมาก เพราะว่ายังไม่ค่อยเห็นปลอมนะขนมจีบเนี่ย ยังไม่ค่อยเห็นปลอมนะแต่ส่วนมากเขาไป DIY กันเอา กระเป๋าใบใหญ่มาทำเป็นจีบนาโนอ่ะเพราะตอนนี้จีบนาโนมันบูมมากแล้วก็คือช็อปทำไม่ทัน แล้วก็มือหนึ่งก็แพงก็คนที่เขาใช้อยู่อะไรเงี้ยเขาก็อยากได้อยากใช้เพราะมันน่ารักเป็นเล็กใส่โทรศัพท์ก็เด็กก็เต็มแล้ว คนก็เขาก็ชอบกันก็เลยมีคนมีพ่อค้าเขาก็เอากระเป๋าพวกกระเป๋าเดินทางสปีดี้ใบใหญ่ๆอย่างเงี้ย มาตัดแล้วก็เอามาทำเป็น ตัวสปีดี้ขนมจีบนาโนนะคะ ก็ดูแต่ก็ดูง่ายไว้ว่าแท้ปลอมดูได้เพราะว่ามันตัว DC เนี่ย มันปั๊มแต่ไงก็ไม่เหมือนของแท้แล้วครับตัว DC เพราะมันต้องใช้คาวไฮปลอมอีก ก็คือแต่มันก็คือ ก็ใช้แทนกันได้ก็อยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนเนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่คือตกสามใบนี้เดิมๆนะคะ วันนี้ก็ จบการรีวิวรุ่นขนมจีบโนเอนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ